เอาคุณผู้ชมมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่า โอ้โห เพลงนี้ฮอตมาก พี่แจ๊กกะลีนร้องอยู่ทุกวันเลยค่ะ Fire Boy อย่ามาเล่นกับไฟ
ค่ะ
ร้อนๆมันไม่ดี เออ เพลงนี้คือฮอตมากจริงๆ
น่ารักอะ
คุณผู้ชมตอนนี้ สาม ล้านวิวเรียบร้อยแล้วเป็นเพลงของน้องพีพีนั่นเองค่ะ คือต้องบอกว่าปังมากแล้วติดหูสุดๆค่ะหนึ่งในสามล้านวิวคุณผู้ชมรู้ไหมคนนี้กดไลค์กดแชร์
อืม
คุณบิวกิ้นไง
เออ
คู่จิ้นของพีพีค่ะ เขาเปิดใจกับนักข่าวเลยนะคะ ว่าโอ้โหพี่ผมได้ดูแล้ว ต้องบอกว่าขนลุกเลยอะ
จ้ะ
พีพีเขาแซ่บจริงๆนะคะ แล้วต้องบอกว่าชุดเสื้อผ้าหน้าผมชุดเอยอะไรเอยแม่มันแซ่บจริงๆ มันมันเหมือนกับเพลงอะอย่ามาเล่นกับไฟเดี๋ยวมันจะพลึบเลยนะคะ
เออ ได้ใจแฟนคลับ
แล้วอยากให้บอกอยากบอกให้รู้นะคะ ว่าเขามาปรึกษาบิวกิ้นด้วยเอาเป็นว่าให้บิวกิ้นเขาเมาส์กันหน่อยค่ะ
เหรอ
ผมว่าเขามันต้องเป็นเขาแหละที่ร้องที่ร้องเพลงนี้เลยเขาดูแบบเขาแซบไงเขาแซบเขาแซบไงเขาแซบเขาแซบเอ้ยเขาใส่ตูดใส่ตูด ชอบไหมชอบไหม ฮะชอบชอบ
ชุดน่ารักไหม
ชุดชุดสุดๆไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะ
เสื้อผ้าในมีเขาบอกว่าถ้าบิวกิ้นไม่ชอบอะไรปีใหม่บอกเขาได้เลย
เขาไม่เห็นมาถามเลยนะ เขาไม่เคยถามเลยนะ เขาไม่เขาไม่เคยถามผมนะฮะ เอ็ม วี ผมก็ไม่ได้ดูนะฮะ
สรุปก็แซวกันเนอะนะคะ
ตกลงยังไง
แต่ว่าไม่กล้าปรึกษาแล้วมั้งเพราะว่าเซ็กซี่มาก
ค่ะ
อย่ามาเล่นกับไฟนี่พยายามแบบว่า
เออ
ดู เอ็ม วี อยู่ที่บ้านก็นึกว่าเป็นพีพ
อา คืออยากเป็นน้องพีพีบ้าง
ี แบบว่าปล่อยไฟได้แบบโอ๊ยอย่ามาเล่นนะอย่ามาเล่นนะรับรองพรึบแน่นอนเลย
อันนี้น่าจะเป็นฟีลเตาอั้งโล่
มันเก่าไปหรือเปล่าน่าจะโบราณ
ไม่ไม่แต่ว่าฉันช่วยรัฐบาลนะคะเตาอังโลแล้วก็ช่วยรัฐบาลนะคะแต่ว่าแซวแต่ว่าเพลงนี้ฮอตจริงๆ
อา เออเลิศ
แล้วก็ไปปั่นวิวกันได้นะคะสามล้านวิวเรียบร้อยแล้วจ้า
เออ ฮอตเวอร์นะคะ
อืม
พีพี อ่ะ คุณผู้ชม
ค่ะ